เจ้เล้งสร้างสุสาน วางแผนงานศพตัวเอง สั่งลูกงดรับซองแต่แจกเงินวันละล้าน เจ้เล้ง ดอนเมืองเล่าสาเหตุสร้างสุสาน วางแผนงานศพล่วงหน้า สั่งลูกงดรับซอง แต่ให้ทำบุญแจกเงินคนจนทุกวันวันละล้าน เป็นเจ้าแม่ร้านขายเครื่องสำอางน้ำหอมอาหารขนม และเครื่องดื่มนำเข้าจากทั่วทุกมุมโลกรายแรกของไทย สำหรับเจ้เล้ง ดอนเมือง ล่าสุดเจ้าตัวได้มาเปิดใจในรายการคนดังนั่งเคลียร์ หลังถูกมองว่าแช่งตัวเองให้อายุสั้นลง หลังจากที่เจ้เล้งวางแผนสร้างสุสานให้กับตัวเองในวันที่สิ้นลมหายใจ โดยเจ้เล้งเผยว่าตอนนี้อายุ เจ็ดสิบเจ็ด แล้ว เวลามันก็แย้มฝาโลงทีละนิด เพราะฉะนั้นเราจะไปสวยอย่างนี้ตลอดได้ไหม ก็พยายามคงที่ความสวยของตัวเองไว้ แต่เรามีทุกอย่างแล้ว เชงซิม เชงซิม สบายสบาย เงินก็มี และสมบัติก็เยอะ เราอยู่ปัจจุบันเราก็อยู่สบาย แล้วตอนตายไม่หาที่อยู่ให้สบายบ้างล่ะ ซึ่งการเตรียมแบบนี้ไม่เกี่ยวกับการไม่สมหวังในชีวิต แต่เป็นการเตรียมตัวตาย เตรียมตัวก็บอกลูกไว้เลย เวลาตายน่ะเนี่ยนะ งานศพเนี่ยไม่ให้รับซอง ใครจะมาก็มา ไม่มาก็ไม่มา เราแจกเงินคนจนทุกวันวันละล้านเลย ให้แจกทุกวันเจ็ดวันจิบจิบเมื่อถูกถามว่ามีคนเขาคิดว่าเจ้เล้งแช่งตัวเอง ยังไม่ตายเลยก็แช่งตัวเองแล้ว เจ้เล้งได้ระบุว่าส่วนตัวไม่คิดว่าเป็นการแช่งตัวเอง ก็ดูตัวอย่างจากคุณแม่เจ้เล้งสมัยก่อน ก็ไปซื้อโลง ซื้อทำวัดเล่งเนยยี่ จำได้เมื่อก่อนเราไม่ได้มีตังฐานะไม่ได้ดี แต่ก็มีกินมีใช้ ตอนนั้นไม่ลำบากแล้วคุณแม่ก็ไปวัดเล่งเนยยี่ ก็ถามแม่ไปทำไม เขาก็บอกไปซื้อโลง เราก็บอกไปซื้อทำไม แม่บอกเขาให้ทำแบบนี้ มันเป็นการสะเดาะเคราะห์ คุณแม่ซื้อโลงเสร็จ ใส่ชุดตายด้วยนะ ชุดงิ้วที่ตายแบบนั้น แล้วก็ลงไปนอนในโลง แล้วเขาก็ปิดฝาโลงคิดไว้กี่นาที แล้วท่านก็ลุกขึ้นมา แล้วชุดนั้นก็เก็บกลับบ้าน พอท่านตายก็ใส่ให้ท่าน เราก็แบบแม่ เราเตรียม แม่เราเตรียมหมดแม่เราต้องไปพระบาท ก็คือวัดพระพุทธบาทที่จังหวัดสระบุรี ไปปั๊มตาทุกปีจะได้ขึ้นสวรรค์ ลูกจะต้องไป แม่ไม่ไปลูกก็ต้องไปพระบาท ไปปั๊มตาให้แม่ตลอด จนแม่เสียชีวิต เขาบอกเวลาฉันตาย เธอถือใส่มือฉันนะ